พลาดกลางคืนเรามากินปลาดิบกันเถอะนี่นะครับเที่ยวที่แล้วประมาณนบรรยากาศบนบรรยากาศนอนกันใช่ไหมครับผมใบตรงนี้ไม่ต้องมาชงนั่นเลยไอตีมันอยู่นี่เต็นท์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเตียงเบาะสำหรับโกโต้งนี่สายเบิร์นครับผม ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอกเดี๋ยวเี๋อตัดเองไงตรงนี้อ๋อโอเคโอ้ไม่ตัดรุ่นนี้ใช่ไหมเจ๋ให้มันไฟใว่ตัดออกอากาศตัดจริงเหรอไม่ก็ไม่ตัดแม่โกบวก็ไม่เห็นหรอกอันนี้อันนี้จะทำอะไรจะเบิร์นหรือไงเบิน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 หรือเอ่อเนื้อสดใช่ไหมใช่เบินเบินแล้วสดจะมันเบิร์นไหนอะเบิร์นอะตกลง

โอ้โฮนะครับเนี่ยหอมนะหอมหอมหอมถ้าว่าเอ็ซีของเอ่้ชิมใบเสี้ยนก็จะรู้แล้วว่ากลิ่นมันจะหอมแบบหนังนี้สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยนะเขาเรียกอะไรครับในตัดในตัดในตัดอ่าไอ้เรีอกอบลิกดูดูมันนะครับมันมันออกแล้วับมันออกเลยนะมันออกครับผมทีนี้นะครับมันมันไม่ขาดแล้วทีนี้จะ ดึงออกไงครับเราทำเพื่อการถ่ายที่ดีสที่สุดกินมันเยอะฉีดแล้วฟ้อนไเรื่อยๆไเลยทำเพื่อที่ดีดูดูเบื้องหลังเบื้องหลังครับเบื้องหลังเอฟซีช่างพงครับผมเป็นอย่างนี้นะครับได้เลยได้เลยได้เลยไอ้เบื้องหลับนี่นี่อะไรเนี่ยใส่ยเดือยเส่เดือยหรืออะไรเนี่ยใส่ยเดือยมะเขือสีตกใส่หรืออะไรครับ มีการปฏิการเพิ่มเ่อยไม่ข้าหลังก็เป็นปืนยอดเสรแล้วนี่นะครับตอนนี้เราก็เบิร์นอินซีเสร็จแล้วครับอย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับช่วยกันด้วยนะครับอย่าลืมกด ัดไปรับมมือดด้วยนะครับจะเริ่มสะบัดไปด้วยวางนี้ด้วยังเป็น่รูปดยนะดูดีด้วยได้ม่ออกมาังทการกินนะครับอืมจิ้มวาสซาบิตเดี๋ยวเราจะเบิร์อีกรอบอีกไม่มีคินนครับยวคามรู้สึกครหอมอร่อยเลยเบิร์น้ไเอาเบอร์เบิร์อีกรอนี้เอาไปเอาไ

เขินเขินเลยพี่ผู้ใหญ่หน้าแดงยังอซีฟูนแรงมากน้ำจิ้มซีฟูนครับโอผมจิ้มกระป๋อยเลยครับโอ้ยน้ำตาลเลย